อันยอง สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติตัวละครใน Rainbow Six กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดประวัติฝ่ายบุกก็คือ Thermite นะคะ แล้วก็ฝ่ายป้องกันคือคุณ Pulse นั่นเองสำหรับฝ่ายบุกนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง Thermite ก่อนเลย คุณ Thermite เนี่ยความสามารถของเขานะคะก็คือระเบิดคายความร้อนนะคะที่ทำลาย reinforce ได้นะ เราไปแปะไว้เลยปุ๊บมันก็ตูมแล้วก็กว้างมากด้วย แต่ข้อเสียก็คือเรานะคะต้องเดินเข้าไปชิดมาก แล้วถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นมี Bandit หรือว่า Kaid ใช่ไหมหรือว่ามี Mute เนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะมันเป็นเหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งนั่นแหละมันก็ใช้ไม่ได้ต้องให้เพื่อนที่มีอุปกรณ์ทำลายได้อย่างเช่น Thatcher อย่างเงี้ยให้ทำลายก่อนนะเราถึงจะวางระเบิดคอยความร้อนของเราได้อ่ะมาดูที่ความยากก่อนเลยความยากอยู่ที่ 1 ความเร็ว 2 แล้วก็เกราะ 2 นั่นเองนะ มาดูที่อุปกรณ์ของเขา เขาจะใช้ปืนนะคะ มีปืนลูกซองนะคะ แล้วก็มีปืนไรเฟิลจู่โจมก็มา จู่โจมนะ เจลชอบปืนนี้เหมือนกันใช้ดี อาวุธรองมีเลือก2แบบนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลย อุปกรณ์มี claymore กับระเบิดแฟลชนะคะ การแต่งตัวของนาง เอาจริงก็แต่งตัวดีอยู่แล้วแหละ อันนี้เจลซื้อ skin ให้นางนะหัว แต่จริงหน้าตานางดีอยู่เด้อ นี่ชุดเนี่ย FBI เจลชอบมากชุดแบบดูดี เดี๋ยวเจลพาไปดูหน้าตาของ Thermite ตอนเริ่มต้นก่อนนะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร นี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็โอเคดูดีอยู่ น่ารักกรุบกริบกรุบกริบนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอของเจ้าหน้าที่กันก่อนเลยจ้า
When you mix fuel, metal oxide, and metal powder in just the right way, it burns at 2,000 degrees Celsius. Hot enough to cut through nearly any barrier known to man.
ตูม
Throw some C4 into the mix, and you've got one hell of a combination.
อย่างเท่ มองดูดีก็น่าเหมือนคนไทยเหมือนกันนะเนี่ย Thermite เนี่ย โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงประวัติของเขากันนะเขาชื่อจอร์แดนนะคะ ชื่อเล่น Thermite อยู่สังกัด FBI SWAT เหมือนกัน วันเกิดนะคะ14 มีนาคม อายุ 35 ปี เกิดที่พลาโนเท็กซัสนะคะ ความสูง 1.78 เมตร น้ำหนัก 80 กิโลกรัม FBI นะคะ ก็จะมีหลายคนเลย มีแอช Thermite ใช่ไหมคะ แล้วก็มีแคสเทอร์ แล้วก็พอลนั่นเองนะ 4 คนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาว่าต่อกันเลยนะคะ มาดูที่ประวัติภูมิหลังของเขากัน ภูมิหลังนะคะ คุณเห็นกำแพง แต่ผมเห็นโอกาส คุณ Thermite เนี่ยเข้าร่วมกับทหารตั้งแต่เรียนจบมัธยมเลย เขาเป็นทหารเรือในสงครามยุคที่ 4 หลังจากครั้งแรกที่ไปอิรัก เขาได้รับประสบการณ์มากพอที่จะเป็นอาสาช่างเทคนิคหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด หลังจากไปอิรักครั้งที่ 2 เขาก็กลับมายังสหรัฐและสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย จบการศึกษาด้วยวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเคมี เขานำประสบการณ์และทักษะมาใช้ตอนที่อยู่กับ FBI นะคะ เขาใช้เวลาหลายปีในการทำหน้าที่เป็นตัวแทนภาคสนามภายใต้หน่วยด้านสารพิษ เขาต้องการค้นหาที่ที่สามารถที่ที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้นะคะ เขาย้ายไปร่วมกับ FBI SWAT เขาแสดงความสามารถด้านการพัฒนาโปรโตคอลสิ่งกีดขวางใหม่ๆ จากนั้นเขาก็เข้าร่วมกับ Rainbow ที่ที่เขาได้แสดงความสนใจเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ บ้านเกิดของเขาเนี่ยมีชาวจีนอาศัยอยู่แทบจะทุกครัวเรือน จึงพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วโอ้ชงชิงชงชิงเลยนะเนี่ยสำหรับรายงานทางจิตวิทยานะคะสำหรับบางคนที่มีวินัยเอาหายหายหาย และมีระเบียบอย่างผู้ชำนาญการ Thermite เนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เขาเป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่นขี้เล่นเหรอ และมักมีคำพูดอวดดีเสมอ แต่ภายใต้ความตลกนั้น เขาได้สูญเสียน้องสาวจากมะเร็งร้าย และการตายของแม่เขาเมื่อไม่กี่ปีก่อนทำให้เขาไม่สามารถแสดงความคิดและพลังออกมาอย่างที่เคยเป็นได้ ผมกังวลว่าเขาจะใช้อารมณ์ขันเพื่อกลบเกลื่อนความเศร้านะ มันสำคัญมากที่เขาต้องเข้าใจว่าวิธีแก้ปัญหาบางอย่างจะทำให้บาดแผลหายยาก มีของบางอย่างที่สามารถช่วยเขาได้ และผมจะเสนอมันให้กับเขาเรื่อยๆเลยล่ะ Thermite แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำทางยุทธวิธีที่เก่งกาจ บางครั้งเขาก็หุนหันพลันแล่นเกินไป ผมไม่เชื่อว่าเขาจะมีปัญหาค้างคากับใครในทีมหรอก เขาเป็นคนที่ชื่นชอบของคนอื่น มีความสัมพันธ์เหนียวแน่นกับผู้ชำนาญการฮิบานะ แทชเชอร์ และทวิช ฮิบานะก็ <laughs> ความสามารถคล้ายๆ Thermite เนาะอาจจะสนิทกัน เขาสามารถเป็นคนที่คุยเก่งตอนที่เขารู้สึก down บางเรื่องที่ต้องฝึกเพิ่ม Thermite ก็สื่อสารได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ ถ้าเขาเลือกจะสื่อสาร เขาก็เป็นนักวางกลยุทธ์ที่เก่ง บางครั้งเขาก็ยึดติดเกินไป ผมรู้ว่าเขายืดหยุ่นได้มากกว่า ผมเลยให้คำแนะนำกับเขาว่าทำยังไงถึงจะรู้ตัวว่าเริ่มหัวร้อนแล้ว มีเรื่องมากมายนะภายใต้รอยยิ้มของเขา ผมอยากให้เขาหาวิธีควบคุมตัวเอง เพื่อหากึ่งกลางระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว Thermite ไม่ชอบโชว์สิ่งที่ทำให้เขาเครียด เขาเลือกที่จะปลดปล่อยพลังความเครียดบางอย่างที่ส่งผลดี อย่างเช่นในแลบหรือแผนกวิจัย พัฒนามันนั่นแหละ เป็นเรื่องยากมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว การโน้มน้าวเขาให้พักจากเรื่องหน้าที่และตัวตนในงานของเขาบ้าง การเบี่ยงเบนความสนใจของเขาให้ไปทำเรื่องยากๆไม่ใช่คำตอบ ผมเคยแนะนำการฝึกฝนที่จะช่วยผ่อนคลายความคิดที่ไม่ต้องใช้เวลานัก แต่ได้ผลตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอไมจาวาเหรอ น่าจะเป็น ถ้าจะอ่านผิดขอโทษนะ น่าจะเป็นคนที่เขาฟังมากที่สุดนะ เพราะเธอฝึกฝนเทคนิคด้านจิตใจต่างๆ อยู่ตลอดทำให้ผ่อนคลายและโฟกัส ผมหวังว่าเขาจะฟังคำแนะนำของเธอนะ สัปดาห์นี้บันทึกจากยูมิโกะ ยูมิโกะ ยูมิโกะนี่ฮิบานะใช่ไหม มา หมายเหตุก็คือก็คาก็มา ก็คือ อุปกรณ์เสริมของ Thermite นะคะ อุปกรณ์เสริมของ Thermite เนี่ยหรือ Brimstone นะคะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ถูกทดสอบในห้องแลบใหม่เหมือนกับที่เขาต้องเป็นคนแรกที่ทดสอบกำแพงเสริมกำลังต้องเป็นคนแรกเสมอเลยในวันทดสอบจริงนะผู้ชำนาญการ Thermite เนี่ยยุ่งอยู่กับการพัฒนาตัวต้นฉบับเพิ่มเติมเขาทำไว้ตอนปฏิบัติการชิมิระแต่ว่าไม่ได้เอามาใช้เลยการที่ฉันคุ้นเคยกับระเบิดความร้อนดีเนี่ยและเป็นความรู้ด้านระเบิดฉันเลยอาสาที่จะเป็นคนตรวจสอบการทดสอบของเราได้รวมการปรับแต่งส่วนผสมเพื่อดูว่าเราสามารถทำให้มันรุนแรงและหลอมให้ดีขึ้นได้ไหมผลลัพธ์ช่วยเรารู้เวลาที่แน่นอนของการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีในอุณหภูมิที่สูงสุดการทดสอบระเบิดความคลายร้อนนี้เป็นไปด้วยดีและได้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจนะบางอย่างก็น่าตกใจมากพอที่จะล่อ Thermite ให้มาช่วยกันมันสนุกมาก เราได้ทำการจองเวลาเพิ่มเพื่อเอาข้อมูลที่ได้มาพัฒนาตัวต้นฉบับของเราฉันจะรีบลงมือทำทันที ที่เสร็จจากตัวนี้บันทึกโดยยูมิโกะนะหรือฮิบานะนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝ่ายป้องกันกันบ้างฝ่ายป้องกันนะคะพูดถึงพอนะคะ ความสามารถของคุณพออู้ดูดีเนาะชอบอะแบบดูเท่พอนะคะก็ความสามารถของนางก็คือมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเต้นของหัวใจก็คือสมมุติว่าเวลามีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาใช่ไหมทุกคนเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะตรวจจับ ได้เลยแบบว่าใครมาตรงไหนตรงไหนตรงไหนแล้วก็มองมีเสียงตึ๊ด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 แจ้งเตือนเรานะเราก็คอยบอกเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองแต่ว่าถ้าฝั่งนู้นมี IQ นะเราก็จะโดนตรวจจับด้วยนะ ความยากนะคะของคุณพอลอยู่ที่3ความเร็ว3เกราะ1นะคะอุปกรณ์ที่คุณพอลก็ใช้นะคะก็จะมีปืนลูกซองนะคะกับ UMP 45 เหมือนกันนะปืนกลมือ มีอาวุธรอง2อันให้เลือกอุปกรณ์เสริมมีลวดหนามนะคะกับไนโตรเซลไนโตรเซลก็ จุดระยะไกลได้เลย C4 นะส่วนการแต่งตัวนะคะก็เครื่องแบบของนางนะคะก็คือนี่ ดูหัวใกล้ๆก่อน แว่นตาอย่างเท่เจาะหูหน่อยเนี่ยดูดีเลยนะบอกก่อน นี่ ดูเต็มตัว ดูดีอ่ะพวกทหารตำรวจแบบในเกมเนี่ยเนาะชอบชอบ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเจ้าหน้าที่กันก่อนเลยนะจ๊ะ
In a life-threatening situation, the average person's heartbeat can be upwards of 175 beats per minute. A well-trained tango is able to stay cool, keep calm. Their heart rates can be 70 to 100 beats per minute. But by the time I'm done, that number goes down to zero.
หัวใจถึงกับลุกมาเต้นสินะ ยิ้มทำเป็นยิ้มทำเป็นยิ้มคิ้วเท่มากเหรอใช่เท่ มาอ่านภูมิหลังของเขาเอ้ยอ่านประวัติก่อนสิชื่อเดิมเขาชื่อว่าแจ็คนะคะแจ็คกับยูมิโกะนี่เขาเป็นแฟนกันด้วยนะทุกคนยูมิโกะก็คือฮิบานะนั่นแหละเขาเคยเป็นแฟนกันมั้งรู้สึก อ่ะสังกัด FBI SWAT นะคะวันเกิด 11 ตุลาคมอายุ 32 เกิดที่ Goldsboro นะคะ North Carolina สูง 1.88 เมตรและน้ำหนัก 85 กิโลกรัมภูมิหลังนะคะหัวใจก็แค่เครื่องยนต์เหมือนกับจักรกลอื่นๆซึ่งมันสามารถปรับปรุงได้ พอลนะคะเกิดในฐานทัพอากาศนะคะและเติบโตมาในฐานทัพทั่วทั้งสหรัฐและนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ตุรกี และญี่ปุ่น พ่อของเขาเคยเป็นนักบินนะและแม่ของเขาก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองอาวุโส เขาแสดงไหวพริบในด้านวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กและถูกย้ายมาเรียนในหลักสูตรชั้นสูงอย่างรวดเร็ว ความสนใจในด้านนิติวิทยาศาสตร์และชีวเคมีทำให้เขาเหมาะสมที่สุดกับโปรแกรมชีวภาพของ FBI เขาเข้าร่วมในที่เป็นเด็กฝึกงานที่มีน้อยที่สุด จากนั้นก็กลายมาเป็นตัวแทนและถูกเกณฑ์เข้ากับ SWAT ในเวลาต่อมา เขาได้ทำงานในภาคสนามและในแลบของ FBI ความฉลาดทางอารมณ์ของพอลเนี่ยทำให้เขาได้เข้าร่วมกับทีมช่วยเหลือ ตัวประกันของ FBI HRT นะคะ ซึ่งเขาแสดงความสามารถในด้านการจัดการภาวะวิกฤต และกลยุทธ์การเจรจาต่อรอง ความรู้ของเขาในด้านชีวพฤติกรรมศาสตร์นำไปสู่การสร้างเซ็นเซอร์ตรวจจับการเต้นของหัวใจ พร้อมๆกับตัวต้นฉบับอื่นๆที่เขากำลังพยายามปรับปรุง รายงานทางจิตวิทยานะคะ ในระหว่างปฏิบัติการนั้น พอลเป็นคนที่เยือกเย็น และเป็นคนตัดสินใจทำอะไรโดยที่ผ่านการคิดอย่างดี เพราะงั้นการได้พบกับคนที่มาดแมนแบบเขาทำให้รู้สึกน่าสนใจไม่น้อยเลย บทสนทนาของเรานั้นมันช่างสนุกและมีเรื่องเต็มไปหมด ตั้งแต่ชีววิทยา เครื่องบินขับไล่ไอพ่น และการดำน้ำ จนไปถึงสิ่งที่พ่อของเขาสร้างในเวลาว่างก็คือรถอเมริกันสปอร์ต ผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยทำเอาผมงงไปเลยจนพอต้องเอารูปมาให้ดู เราคุยกันถึงสิ่งที่เขาชอบในวัยเด็กซึ่งก็คือชีววิทยาและเคมี เขาอยากเป็นนักบินอวกาศและพูดติดตลกว่าเขาอาจจะยังทำได้อยู่ เขาสนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาว ซึ่งพอได้พูดถึงเขาก็เล่าเรื่องการดำน้ำลึกด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น น่ารักจริงเลย สิ่งที่ทำให้พอลเงียบและนั่งคิดก็คือการพูดถึงแม่ของเขานะคะ เขาจริงจังขึ้นมาทันทีและมีน้ำเสียงโหยหา แม่ของเขาคือคนแรกที่เห็นว่าเขาเก่งเรื่องอ่านความรู้สึกจากการแสดงออกทางใบหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอคอยสนับสนุนให้เขาคิดนอกกรอบ และปล่อยให้เขาเป็นคนเลือกว่าจะต้องเรียนอะไรเมื่อไหร่ เธอเป็นคนที่เงียบๆ และการที่เธอทำงานเป็นทหารหน่วยข่าวกรองทำให้เธอเงียบขึ้นไปอีก แต่เพราะว่าพอลนั้นเป็นคนที่อ่านคนออกง่ายๆ ผมคิดว่ามันทำให้เขาไม่สบายใจเลยที่เขาอ่านแม่เขาไม่ออก ชีวิตการผจญภัยของพอลนะคะ ก็พร้อมกับ การผจญภัยนั้นแล้ว มันเป็นทัศนคติที่ดี และผมสงสัยว่าการที่เขามีพลังงานล้นเหลือแบบนั้น มันส่งผลอะไรกับทีมบ้าง พอลบอกกับผมว่าเขากำลังพยายามทำตัวให้ช้าลง เขาต้องการเป็นคนระมัดระวังมากขึ้น ผมถามว่าแล้วมีใครช่วยสนับสนุนความคิดใหม่นี้บ้างไหม แต่เขาก็เลี่ยงไม่ตอบคำถาม แม้จะอยู่ในสภาพล่อแร่ พอลก็ยังคิดถึงทีมของเขาก่อน ซึ่งทำให้พวกเขาชื่นชมเขามาก พอลบอกว่ามันคือความสามารถของทีมที่ทำให้เขาทุ่มเทขนาดนี้ เขาและผู้ชำนาญการ Thermite สนิทกัน และเขาก็มีความเป็นอริด้านวิชาชีพอยู่ระหว่าง เอสทราดาพอนะคะและผู้ชำนาญการ IQ พวกเขาดูเหมือนจะชอบที่ว่ายั่วยุกันไปมา ผมเลยไม่กังวลอะไร ถ้าจะมีอะไรมันก็คงเป็นประโยชน์กับพอลเพราะนานๆทีได้ถูกท้าทายบ้างก็เป็นเรื่องที่ดี การฝึกนะคะก็มหาวิทยาลัยปริญญาตรีนิติศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาชีวมิติ ฝึกงานแผนกชีวมิติของ FBI นะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นนักเจรจาด้วย ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นกองรบเวอร์จิเนียกองหนึ่งขบวนการชาติและเสี้ยววงเดือนแดงนานาชาติ และก็ปฏิบัติการ Waterdown นะคะ อุปกรณ์ตรวจจับเนี่ยบันทึกโดยพอลเองนะคะ อุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเต้นของใจ HB5 นะคะ เฮ้มิราตามที่เธอขอร้องมา นี่คือข้อมูลเซ็นเซอร์ตรวจจับการเต้นของหัวใจและ HB5 ของฉัน สั้นๆเลยนะ ตัวเซ็นเซอร์ใช้คลื่นรังสีไมโครเวฟเพื่อตรวจหาการเต้นของหัวใจและเทคโนโลยีเรดาร์ไมโครเวฟมันมีความแม่นยำเพียงพอที่จะแยกว่าเป็นเสียงหัวใจมนุษย์หรือสัตว์ด้วย อุปกรณ์ของฉันมันเหนือไปอีกขั้น เพราะมันสามารถเงียบ เสียงหัวใจของฝ่ายเดียวกันได้ มันยังคงตรวจจับเจออยู่ แต่จะไม่แจ้งเตือนเพื่อลดเสียงจากการเก็บข้อมูล และตรงนี้จะเป็นคำเตือน ฉันได้จดสิทธิ์บัตรเจ้าเครื่อง HB Series นี้ไปแล้ว และตัวรุ่นล่าสุดจะถูกส่งไปยังองค์กรจัดการหาเหตุฉุกเฉินที่ต่างๆ เพื่อช่วยค้นหาผู้รอดชีวิตจากสถานที่เกิดเหตุ ขณะที่ฉันเอาไปใช้ในการช่วยเหลือตัวประกัน แต่ความตั้งใจแรกเริ่มคือ การเอามันไปช่วยค้นหาประชาชนและช่วยชีวิตคนในทีม มันเป็นอุปกรณ์ที่มนุษยธรรมชั้นแรกของโลก และชั้นแรกของโลก และลิขสิทธิ์ที่ฉันได้จดไว้ จะเป็นตัวการันตีสิ่งนี้ อ่านมากๆรู้สึกคอแห้งกันนะลิ้นพันด้วยเนี่ย โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะก็คงจบเพียงเท่านี้สำหรับคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงหน่วยอื่นแล้วก็คือหน่วยGIGN นะคะ นะก็จะมีทวิตนะ แล้วก็มีหมอนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันยอง